สวัสดีครับ มื้อนี้ปู่กับหลานน้อยสิพากันมาเล่นออกกำลังกายยามมื้อเช้าครับ พาใบเตยมาเล่นออกกำลังกายยามมื้อเช้า มื้อนี้อยู่หนองฉิมครับ มื้อนี้ยามมื้อเช้าวันที่ 7 ครับ วันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม 2560 ครับ ไปใบเตยไป ไปเลย ไปแล้วครับ ของเล่น อันนี้อยู่ข้างหนองฉิมครับ มีของเล่นหลายๆ เอ๊ะ ด้านนี้มันด้านลงไม่ใช่เหรอลูก มันด้านขึ้นอยู่ด้านโน้น ใช่ไหม ใช่ ใช่ อันนี้เป็นทางขึ้นไหมนี่ ขึ้นได้ไหม ลองอ้อมไปดูทางอื่นไหม ขึ้น สงสัยเขาใช้ปีนเขาขึ้นมั้ง ปีนเขาขึ้นบ่ เออ ด้านนี้ด้านขึ้นต่ำๆ เนี่ย นี่ตรงเนี้ยขึ้นได้ ได้ไหม โอ้ เขาให้ปีนเขา ให้เด็กน้อยปีนเขา ปีนเขาขึ้นไปเลย <laughs> แล้วก็เดินเข้าในไปข้างในฮะ ไปไหม ไม่เอาอ่ะ ระวังตก ไปตรงไหนก่อนก็ได้ โอ้โห <laughs> ร่างกาย โอ้ เอ้า เตยคือเฮ็ดเปลี่ยน โอ้ ตก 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 อึ๊บ นาน อ่ะ อันนี้มันของผู้ใหญ่เนาะ เด็กมันก้าวขาไม่ถึงเนาะ มีอันไหนบ้างที่เป็นของเด็ก ไป อันนี้มันชิงช้า ให้บ้านเฮาเอิ้นอ่อน บักอ่อนหล่นซ่า อันมันก็สูง ทรายดิเนี่ย มันเป็นทรายเดินได้อยู่ เดินได้ เดินได้อยู่นะ ไปขึ้นด้านโน้น มันมีบันได แต่มันสูง ทรายเขารองเท้า หนูใส่รองเท้าไม่ถูกข้างนะ มันถึง กลับข้าง เปลี่ยนกัน เอ๊ะ ทำให้ นี่ อ่ะ ยังมีทรายอยู่ปะ
ไม่ได้ดู
ใส่เลย หรือจะบ่ใส่ บ่ใส่บ่
ก็ได้
อ่ะ บ่ใส่ก็บ่ใส่ ไป มาเลย ไปได้ปะ
ไปได้อยู่
ไปได้อยู่บ่ เดินมาดู มันเป็นทราย ผมว่าใส่เลย ใส่เลย มันหยาตีนหน่อยนึงก็ใส่รถ เออ ไปได้อยู่ใช่ไหม เห็นบ่ เดี๋ยวปู่จะไปขึ้นไปแล้ว อย่าเพิ่งลงเด้อ เดี๋ยวปู่จะไปรอรับอยู่ข้างล่างเด้อ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ลงไม่ได้ เขาให้ลงตรงไหน เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งเด้อ <laughs> มาลงตัวนี้ โอ้ย มันอยู่อ่ะ มาลอดตัวนี้ก็ได้ นี่ อันนี้เขาให้เดินเอา นี่เขาให้เดินเข้าไปในนี้ เขาให้เดินเข้าไปนู่น เดี๋ยวปู่ไปรออยู่ด้านโน้นเด้อ เข้าไหม ไม่เข้านะ นี่ตัวเล็ก เอาตัวเล็กดีกว่าลูก มันถึงไม่ได้ นี่ตัวเล็กนี่ ตัวเล็กๆ นี่ นี่ นี่ตัวเล็กๆ นี่ มันถึงไม่สูง เราต้องไปขึ้นด้านโน้น ไปอ้อมไปขึ้นด้านโน้น มันมีบันไดขึ้นได้ ครับ วืบ นั่น โอ้ ตัวนี้ปลอดภัยดี อ้าว ทำหลายๆ รอบเลยก็ได้ เอา ทำหลายๆ รอบ เอา พอแล้วป่ะ <laughs> ว่ามีทรายให้เล่นดี อันนี้มีบ้านหลังนี้ก็ด้วย จ้ะ มีไดโนเสาร์ด้วย ไหน หนูเห็นไดโนเสาร์หรือยัง ไหนไดโนเสาร์ ว้า ขึ้นด้านโน้น ใช่ ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้ ขึ้นไปแล้วก็ลงไปด้านโน้น แข็งแรงแท้เลย จึด จึด หนึ่ง สอง สาม ฟึม เอาอีกรอบไหม บ่ บ่ เอาอันละเทื่ออันบ่ ฮะ ทางนี้มีหยังแหน่
มีเสา
เสาอยู่บ่
มีเสาอยู่ได้
เก็บกินบ่ เอาใส่เกิบบ่นี่ บ่ บ่ มักสาดดีเปิมบ่ <coughs> อันนี้ลองลอดอุโมงค์นี่ลองดูไหม ใบเตย อันนี้ลอดอุโมงค์นี่ เข้าไป เอาแล้วออกไปด้านโน้น ลอดดูไหม อันนี้ลอดอุโมงค์ ขี่มอไซค์ด้วยนี่ มอไซค์แว้นวะ ครับ ก็ปู่กับหลาน พาหลานมาเล่น งอน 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 เว้นแล้ว เว้นแล้ว ใบเตยแว้นไปละ นี่มันเหยียบตรงนี้ได้ ท่านนั้นเหยียบได้ยัง โอ้โห <laughs> ขี่บิ๊กไบค์ไปละ อ่ะ พอละ ฮะ เครื่องบินมานี่ ขี่อีกละ ขึ้นตรงนี้ ขึ้นได้ปะ
ดูได้ลูก
น่ะ ขี่เครื่องบิน <laughs> จับดีๆเด้อ จับดีๆ นี่ครับ นิสัยใบเตยแบบนี้ เป็นคนมักล่องนะครับ อ้าว เข้าอุโมงค์ ลอดอุโมงค์ นี่ลอดไปนี่ มาเข้าตรงนี้ เดี๋ยวปู่จะไปรับทางโน้น นี่เข้าไปในนี้ ลอดเข้าไปเลย ฮะ ใช่ เข้ามา ค่อยค่อยค่อยคลานมา คลานเอา <laughs> หลังหน่อยเตะ ขึ้นบันไดด้านนี้ นี่ขึ้นตรงนี้ อันละครั้งครับ อันละเทื่อเดียว บ่ลำไร มาเลย มันต่ำๆ ปลอดภัยดี เอาขาลงมาสองข้าง ลงมา <laughs> เอาอีกบ่ บ่ติ ไปตัวได้บัดนี้
นี่
ไป เดินไป เอา มันมีหญ้าแล้ว เอาใส่รองเท้า เอาใส่รองเท้าก่อน ไปถึงทรายค่อยถอด ใส่โลด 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หญ้าก็ใส่ไปโลด โอ้ย นี้มันมีน้ำไม่ขึ้น น้ำขัง ฝนตกใส่น้ำขัง ครับ อันนี้มันต้องไม้กระดก เขาเรียกว่าไม้กระดก หรือว่าดึกเดียงด่าง บ้านเฮาเอิ้นดึกเดียงด่าง ต้องขี่สองคน ขี่สองคน อันดึกเดียงด่าง เรื่องดึกเดียงด่าง อันนี้ก็ดึกเดียงด่างคือกัน สองตัว อันนี้โอโลนซ่า หรือว่าภาษากลางกันว่าชิงช้า บ้านภาษาอีสานเอิ้นโอโลนซ่า ตัวนี้ก็มีโอโลนซ่าคือกัน ว้าว <laughs> ทุบหนูเฉย อะ ขี่ได้ปะ ปู่ขี่บ่เป็นเด้ หนูขี่เป็นปะ ลองมึงดู คันเฮ็ดเป็น มันสูงนะ มันบ่สำหรับเฮ็ดของเด็กน้อยเนาะ เฮ็ดน้อยๆ ขึ้นบ่ อันนี้มันต้องขึ้นมาไกลเด้เนี่ย เขาจะให้ปีนตรงนี้น่ะ เขาจะให้ปีนขึ้น คล้ายๆ กับว่าเราขึ้นในภูเขานะ แล้วก็เดินลอดอุโมงค์มา หาทางขึ้นไม่ได้ติ หาทางขึ้นไม่ได้ ทางขึ้นมันอยู่ด้านโน้น เตย โน่น พู้น ปีนเขาขึ้น สีเขียวนั่น โน่น ไกลๆ นั่น บ่ใส่ดอกติ ปีนเขา เออ นั่นละ หม่องปีนเขาอะ ปีนขึ้นได้บ่ ทำบ่ได้ก็บ่ต้องขึ้น อันนี้ขึ้นได้บ่นี่ จับดีๆ เด้อ ขึ้นบ่ได้ก็บ่ต้องขึ้น เขาให้ปีนเขาขึ้น เออ บ่ได้ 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 พู้น ทางขึ้นอยู่ทางพู้น สีเขียว สีเขียว
สีเขียวบ่
ครับ สีเขียว ขึ้นสีเขียวแล้วก็มาลงสีส้ม เห็นไหม เห็นไหม
สีส้มบ่
นี่ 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 นี่มาขึ้น เรามาขึ้นสีเขียวแล้วก็ไปหาสีน้ำเงิน แล้วก็ลงสีส้ม เออ ขึ้นตรงนี้แหละ ค่อยๆ ขึ้นเด้อ ไม่ใช่เดินนี่ ค่อย เขาให้คลานขึ้น คลานขึ้นไป ค่อยๆ เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปหาสีน้ำเงิน เออ นั่นล่ะ เนี่ย แล้วก็ลงมาสีส้ม หรือว่าจะลอดอุโมงค์ไป ลอดไปลงข้างหน้าเด้อเดี๋ยวปู่ไปรออยู่ข้างหน้านู่นเด้อสีแดงเด้อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ค่อยๆเด้อ <coughs> อันนี้มาไกลเลยป่ะ มีน้ำป่ะ ว่าเป็นยังหรอก เราไปลงสีแดงข้างโน้นก็ได้ปะ เลี้ยวไปด้านโน้นก็ได้ เออลงสีส้มแหละ มันถึงไม่เปื้อน เนี่ยลงสีส้มนี่ ครับ จืด <laughs> ขึ้นอีกปะ เอาอีกรอบปะ รอบเดียวพอปะ อันนี้สีแดง นี่สีแดง
นี่มีน้ำนี้
อันนี้มีน้ำปะอันนี้น้ำลง อันนี้ขึ้นได้ไหมนี่ บ่ได้ปะมันมีน้ำขึ้นบ่ได้ เหลืออะไรบ้างที่ยังไม่เล่น ไปดูพี่เขาเล่นไอ้ โว้เขาเล่นชิงช้าเห็นไหม นู่นพี่เขาเล่นชิงช้า หนูขี่ตัวนี้เตี๋ย ไปลองดูไหม แต่มันสูงนะหนูตัวเล็กหนูยังเล่นไม่เป็น แต่ไปดูพี่เขาเล่นก่อนก็ได้ นั่นพี่เขาไปแล้ว นี่ตัวนี้ตัวเล็กๆนี่ สีน้ำเงินเนี่ย เป็นสีน้ำเงินตรงสีฟ้า จับดูไหมชิงช้าจับดูไหม ไปจับดูก่อนก็ได้ อ๋อเดี๋ยวตัวนี้พันได้ขึ้นป่ะ
ดูด้วย
ได้ไหม อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เบาๆเด้อ ต้นไม้ <laughs> ลงแล้วปะ อึ๊บ ไดโนเสาร์ปะ ไปขึ้นด้านหางมัน ขึ้นด้านหาง <laughs> จวด <laughs> อันนี้เขาให้ปีนเขาด้วยนี่ อันนี้เขาให้ฝึกปีนเขาฝึกกำลังกาย ค่ะ
นี่ เราจะไปกัน มีน้ำนี้ มีน้ำนี้ ดูด้วย
ครับ
น้ำนี้ค่ะ
ใบเตยพอหรือยังคะ พอก่อนนะ ครับผมสำหรับ มื้อนี้คลิป พาใบเตยมาเล่นของเล่นมาออกกำลังกายอยู่ หนองฉิมมื้อนี้ก็ จบไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับใบเตย ใบเตย สวัสดีจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายลูก ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนแล้วก็บายบายขึ้นไปก่อน
ไม่
ขึ้นไปข้างบนก่อน หันหน้ามาหันหน้ามาบายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ